อาชีวศึกษาร่วมกับกองทัพเรือจัดโครงการเตรียมความพร้อมอาชีวศึกษารุ่นที่ สาม นะครับ โดยมุ่งสร้างวินัยเสริมคุณธรรมและทักษะชีวิตแก่นักศึกษาอาชีวะทั้งภาครัฐและเอกชน ณ โรงเรียนชุมพลทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ดร.ชาญเวชบุญประเดิมรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวในการเป็นประธานเปิดโครงการเตรียมความพร้อมอาชีวศึกษาหรือพรีอาชีวศึกษารุ่นที่ สาม ว่า โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสมตรงกับความต้องการของสถานประกอบการรวมถึงเป็นการป้องกันและแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักศึกษาสำหรับโครงการเตรียมความพร้อมอาชีวศึกษารุ่นที่ สาม ในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นระยะ สอง สัปดาห์ มีนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชชั้นปีที่ หนึ่ง จำนวน แปดร้อยห้าสิบ คนจากสถานศึกษาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน สี่สิบสี่ แห่งเข้าร่วมโครงการ โดยศูนย์ฝึกอบรมจะแบ่งออกเป็น สาม หน่วยได้แก่ หน่วยนาวิกโยธิน หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยการฝึกอบรมจะดำเนินการในสี่ขั้นตอนได้แก่ การปรับทัศนคติและละลายพฤติกรรม การปลูกฝังระเบียบวินัยและความรู้รักสามัคคี การฝึกทักษะชีวิตการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์และมีจิตอาสา และการเสริมสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจในการเรียนสายวิชาชีพ เพราะกำลังคนด้านอาชีวะถือเป็นกำลังคนที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ จากนั้นรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เดินทางต่อไปยังหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเพื่อมอบโอวาทให้แก่นักศึกษาอาชีวะอีกจำนวนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการพรีอาชีวะรุ่นที่ สาม เตรียมความพร้อมอาชีวศึกษาสร้างวินัยเสริมคุณธรรมและทักษะชีวิตนักศึกษาสายวิชาชีพโดยมีนาวาเอกสุทัศน์อิ่มอุไรรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งให้การต้อนรับ
จบแล้วเหรอ?